Semi-hollow aero body นี้ราคาโคตรสูงทั้งนั้นส่วน
ใช่ Squier เดิมเป็นลูกบิดโมเดิร์นสามารถแปลงมาใส่วินเทจได้ไหมครับ
อืมถ้า
ได้ครับ
แต่ใครตอบ
เป็นรู modern นี่จะปัญหาตาไก่ครับผมว่าต้องเปลี่ยนเป็นตัวแปลงตาไก่ครับผม อ่าเพราะว่าไอ ขนาดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของตาไก่วินเทจครับผมมันจะเล็กกว่า
สิบมิล เอ่อ
อ่าต้องต้องเป็นตาไก่แปลงครับผม อืม
ตาไก่แปลง
ถ้าถ้าไอ้นี้ไอ
ซื้อได้
อ่าไอไอ้นี้แบบ
ในลาซาด้า
อ่าไอ้ไอ้นี้แบบแปลงนี้นะครับผมแต่ถ้าว่าแปลงให้มันให้มันสุดเลยก็คืออุดรูเลยครับผมอุดรูแล้วเจาะใหม่เลย
อ่าใช่เนี่ยแปลงเนี่ย
อืม
เนี่ยตาไก่แปลง ไซส์มันจะใหญ่กว่า
อ่า
แต่แปลงก็ไม่สวยนะ
ไซส์มันจะใหญ่กว่า ใช่มัน
ไม่สวยก็เป็นแต่ว่าก็พอ
มันบานบาน
มันใหญ่
มันมันพอ
อืม
มันพอใช้ได้
ก็สะดวกดีสะดวกดีไงแต่ว่า
แต่คือ ใช่ ไม่แต่มันมัน มันมีของของยี่ห้อหนึ่งนะไอ้ฝั่งฝั่งด้านหน้าคือเท่าเท่ากับธรรมดาเลย แต่ไอ้ตัวบูทบูทลงไปใช่แต่แพง
อ๋อเหรอ
สี่ร้อยกว่าบาท
อืม
อันอันนู้นนะแพงแต่ถ้าของในลาซาด้าประมาณ
อุ้ย
ร้อยกว่าบาทมั้ง
กีตาร์ผมเป็นแสนสี่ร้อยไม่แพงหรอก
ไม่แพงไม่แพง
มีสี่พันไหม มีสี่พันไหมผมจะใส่อันนั้น
ไม่แพง
สี่ร้อยไม่เอาเอาสี่พันมีสี่พันไหม
แต่มีมี มีมีมีหมดอะหมื่นเจ้าหมื่นนึงก็ได้ตาไก่อะ
งั้นเอาเอาหมื่นหนึ่งกีตาร์ผมเสร็จเป็นแสนกีตาร์ผม Masterbuilt เป็นแสนต้องใส่หมื่นหนึ่ง
ต้องใส่หมื่นนึง
จัดไหมผมหน่อย
บอยบอยบอย
อย่าลืมตอนเวเวเวลาสั่งเวลาเวลาสั่งมาอย่าลืมเอาเอาภาษาจีนออกไปด้วยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคิดมาก
เออเดี๋ยวคิดว่านี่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  พี่เบนซ์ดูอะไรนี่
อ่า อ่าอ่า
อะไรอะ
มันจะเบล วีวีวี
งานต้องสอบก็จะฟิว
เฮ้ยสติ๊กเกอร์ปลอมมันเนี่ยสติ๊กเกอร์ปลอม
ไอ้ของแท้ดินี่ของแท้นี่ของแท้
ของแท้ไงคุณ ของแท้เขาไม่อย่างนี้หรอกเขาไม่มาเปลือยอย่างนี้หรอก
เนี่ยของแท้
ของปลอม
ส่งมาแก้งานครับ fingerboard ทำมาห่วยแตกมาก ดู fingerboard อุบาทมากเฮีย เฮ้ย
เอ้ยอย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่า
ไม่เอาด่า เอาอีกแล้ว
อย่างเงี้ยเขาเรียกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเชื้อราไม่ขึ้น
ด่าคัตเตอร์ช็อป
แบบแบบอูทำมันเชื้อรากินนิ้ว
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวทำแผลทั้งคอเลยเนี่ย
อืม
เอาอีกแล้วไอ้อู อูไปด่า Fender อีกแล้วเดี๋ยวก็โดนอีกอะ